สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก PTS ทุกคนทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอจะมาทำการแบ่งปันในเรื่องราวของการทำรายการเลือกซื้อสินค้าการซื้อซ้ำหรือการรักษาสภาพซึ่งเป็น EP ที่ 2 แล้วที่เรามานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกของเราที่ได้สมัครเข้ามาทำธุรกิจสลากออนไลน์กับ PTS นะครับซึ่งเป็น เพื่อนสมาชิกของเราคนใหม่นะครับที่ยังงงและสงสัยหลังจากที่เราได้ทำการ เลือกซื้อสินค้าไปหมดแล้วเราจะทำยังไงต่อวันนี้เราจะมาเรียนรู้แล้วก็มาทำวิธีการซื้อซ้ำอย่างไรให้ถูกต้องเพื่อที่จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการ เติมเงินแล้วเราสามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้องเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่สุดครับเพื่อนสมาชิกเราก็ต้องเข้าระบบเหมือนเดิมนะครับซึ่งการเข้าระบบของเราเข้าตรงไหนก็เข้าตรงที่เรามีลิงก์เข้าบริษัทแล้วนะครับสิ่งแรกที่สุดเราก็ต้องมาเติมนะครับใส่รหัสเข้าไปจากนั้นก็ตามด้วยรหัสผ่านรหัสแคปชานะครับตรงนี้ก็เป็น C206 แล้วก็กดคำว่า ล็อกอินเข้าระบบของเราแล้วหน้าต่อไปนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ นะครับจากนั้นนะครับเงินของเราที่เติมอยู่ใน C Credit ก็จะมาโชว์นะครับตรงนี้เราจะทำเงินของ C Credit ของเรายังไงที่จะไปเลือกซื้อแล้วก็จะอยู่ในฝั่งขวานะครับก็คือไปเป็นลอตเตอรี่ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราได้สมัครแล้วเราก็จะมีรอบของเราว่าเราจะต้องสั่งซื้อในวันไหนหรือว่าซื้อซ้ำในวันไหนต่อนะครับซึ่งจะเมนูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่หน้าแดชบอร์ดของเราอยู่ตรงนี้เลยยกตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อซ้ำทุกวันที่ 31 และวันที่ 16 ของเดือนนะครับตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็เข้าไปดูนะครับว่าวันที่ 16 นะครับรายการรักษาสภาพตรงนี้วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 ของเรา 15 วันตัวนี้นะครับมีการรักษาสภาพสมบูรณ์ไปหรือยังนะครับ ถ้ารักษาสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเราต้องการอยากจะซื้อซ้ำในรอบนี้เราก็สามารถสั่งซื้อรักษาสภาพในรอบนี้ได้เลยแต่ว่าเพื่อนสมาชิกของเรา บางคนบางท่านนะครับยังนะครับไม่ต้องการที่จะซื้อรอบเดิมเนื่องจากใกล้เวลาที่จะหมดแล้วต้องการซื้อรอบใหม่เราก็สามารถทำได้เราทำได้ตรงไหนครับตรงที่รักษาสภาพแต่ว่าเพื่อนสมาชิกของเราใช้มือถือในการทำนะธุรกิจตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดตรงที่3ขีดอยู่ทางมุมซ้ายของโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็จะปรากฏเมนู ในแถบนี้ออกมานะครับ เราก็เลื่อนมาดูตรงคำว่ารักษาสภาพ แล้วกดคำว่ารักษาสภาพตรงนี้ตามที่ลูกศรชี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมีเมนูเพิ่มรอบให้กับเรา แล้วเรากดคำว่าเพิ่มรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้กดเพิ่มรอบแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจัดการหรือว่าสั่งซื้อรักษาสภาพในรอบใหม่นี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้านี้เกิดขึ้นให้กับเพื่อนสมาชิกของเราได้เห็นนะครับว่าเงิน C เครดิตของเรายังไม่มานะครับ ยังเป็น 0.00 บาทอยู่เลย ดังนั้นเราจะทำยังไง เราก็ต้องนะครับทำนะครับเงินจาก C เครดิตให้อยู่ในช่องนะครับตรงนี้ให้ได้ โดยการที่เรากดตรงไหนครับ ก็ให้เราไปเลือกแตะที่เมนูเลือกสินค้านะครับ พอเลือกเมนูเลือกสินค้าปั๊บก็จะเมนูสินค้าออกมาให้เราเลือก ซึ่งเมนูนะครับในหน้าที่ 1 อาจจะไม่มีสินค้าให้เราได้เลือก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดเลือกนะครับหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 หน้าที่ 4 มีถึง 4 หน้า ดังนั้นนะตรงนี้เองนะครับเมนูที่เราต้องการจะอยู่หน้าที่ 3 นะครับก็คือเป็นเมนูที่2นะครับเป็นเซตที่ 001 นะครับตำแหน่ง P1 ชุดสินค้านะครับโปรโมชั่นนะครับที่1นะครับจำนวนนะครับจำนวนอะไรนะครับจำนวนที่ 400 บาท เราให้เรากดคำว่าเลือกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ จากนั้นที่กดเลือกแล้วนะครับ เมนูก็จะนะครับเงินของเราที่อยู่ใน C เครดิตก็จะมาอยู่ตรงนี้ จากนั้นให้เรานะครับสังเกตดูนะครับว่าจำนวนอยู่ตรงนี้ครบตามจำนวนที่เราต้องการไหม1ก็คือนะครับเลข1นะครับเลข1ตรงนี้ก็จำนวนเงิน 400 ก็ถูกต้องนะครับ จากนั้นให้เรากดตรงเมนูคำว่า Check out นะเพื่อที่จะให้รายการต่อไปเป็นการ confirm นั่นก็คือให้เรากดคำว่าตกลงก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับ เงินของเราจากช่อง C เครดิตอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น 00 บาท แล้วก็จะย้ายเป็นช่องของลอตเตอรี่จำนวนที่เราเงินที่เราได้เติมเข้าไปก็คือจำนวนสลาก 5 ใบ ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดในกระบวนการในเรื่องของการทำรายการเลือกซื้อสินค้าหรือการรักษาสภาพ หรือการซื้อซ้ำสินค้าได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็เป็นอันว่าการทำนะรายการนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ท้ายนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนสมาชิกของเรา ได้มีความมั่นใจและก็สบายใจนะครับว่าจากที่เราได้ทำรายการนะครับเลือกซื้อสินค้าแล้ว เมื่อเราทำอย่างถูกต้องบริษัทก็จะออกใบเสร็จให้กับพวกเราในทุกๆครั้งนะครับที่เราทำรายการเลือกซื้อสินค้า หรือการซื้อซ้ำสินค้าของเราทุกรอบ ทางบริษัทก็จะออกใบเสร็จรับเงินนะครับ ออกให้กับเราในทุกๆ ครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกของเราได้ทำรายการเลือกซื้อสินค้า และการรักษาสภาพหรือการซื้อซ้ำได้อย่างถูกต้องก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีและมีความสุขกับการทำงานกับ PTS นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ